สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำมหาวิทยาลัยหนึ่งที่เด่นด้านวิศวกรรมนะคะ แล้วก็มีความเป็นอินเตอร์สูงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนักน้องที่อยากจะเรียนวิศวะ แล้วก็อยากจะเรียนภาคอินเตอร์นะคะ ฟังทางนี้เลยนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยนี้ถ้าเข้าได้มีทุนให้ด้วยค่ะ มหาวิทยาลัยที่พี่จะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยเจ้อเจียงค่ะ เจ้อเจียง大学หรือว่าเจ้อเจียง University นะคะ เป็นมหาวิทยาลัย top ห้า ของประเทศจีนเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วแค่นี้ไม่พอนะคะ ความจริงแล้วมหาวิทยาลัยนี้แล้วก็สาขาด้านวิศวกรรมนะคะ เขายังทำร่วมมือกับ ยู ไอ ยู ซี นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยวิศวกรรมชั้นนำของประเทศอเมริกาค่ะ แต่ว่าเราสามารถเรียนในประเทศจีนนะคะ แล้วก็เรียนในค่าเทอมที่โอเคเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเราเข้าได้มีทุนให้เราด้วยนะคะ มาเริ่มดูที่สาขาที่เขามีก่อนนะคะ สาขาที่เขามีเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะมีแบบความพิเศษอยู่นะคะ ก็คือมีอันที่หนึ่งนะคะก็คือ Electrical Engineering and Automation นะคะ อันที่สองคือ Electronics and Computer Engineering ค่ะ อันที่สามนะคะก็คือ Information Engineering แล้วก็อันที่สี่นะคะก็คือ Optical Information Science นะคะ and Engineering ค่ะ ซึ่งค่าเทอมปกตินะคะจะอยู่ที่ แปดหมื่น หยวน หรือว่า สี่แสน บาทต่อปีเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าน้องๆที่เข้าได้นะคะ เขามีทุนให้นักเรียนทุกคนนะคะ จะเหลืออยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน หยวนนะคะ หรือว่าเหลือแค่ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อปีค่ะแล้วถ้าน้องเข้าไปได้แล้วน้องเรียนดีนะคะ เขาก็จะมีทุนค่าเทอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้น้องๆนะคะ แต่พี่คิดว่ามันก็คุ้มนะคะ เพราะว่ามันจะมีการเรียนอินเตอร์ แล้วก็อาจารย์บางท่านนะคะ ก็คือบินตรงมาจากอเมริกาเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ว่าเราจ่ายค่าเทอมแบบจีนนะคะ แต่ว่าเราได้การศึกษาของอเมริกาบวกจีนนะคะ มหาลัยนี้นะคะ เขาจะดูเกรดเฉลี่ยพวกแบบค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ดู ไอ เอล ท์ ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ ถ้าน้องมี เอส เอ ที หรือ A Level หรือ ไอ บี เนี่ย ก็จะช่วยเปอร์เซ็นต์ในการเข้าของน้องได้สูงมากๆเช่นกันค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เวลาการปิดรับสมัครของเขานะคะ ก็คือเร็วกว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะ เขาปิดรับสมัครวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่สนใจนะคะ ก็ต้องรีบสมัครต้องรีบเตรียมเอกสารนะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆอย่างนี้ไปนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ของพี่อีได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย